อ่า
เราอยู่กับเส้นทางสู่ความเป็นครูชมรมเราวันนี้วันจันทร์
ครับ
ลูกศิษย์โปรดลูกศิษย์คุณครูในดวงใจของคุณแดงเชิญครับคุณแดงครับ
อ่า สวัสดีครับ อ่า อันนี้เอ้ยผมชื่อมิสเตอร์แดงครับอ่าชื่อจริงชื่อสรัญวงศ์ดีวันครับ
เยี่ยมเลยลื่น
อยู่ชุมนุมอ่าชุมนุมคุณครู
ได้
ชุมนุมคุณครูครับ
ครับ
เป็น งานวันนี้อ่าเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับ
หัวข้อ
หัวข้อ กับ <laughs> ครูในดวงใจฉันนะ วันนี้ครูในดวงใจฉันวันนี้ก็ เป็นครูที่ผมรู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่ผมอยู่ปสอง เป็นครูที่เขาอายุแบบอยู่วัยกลางคนแล้วแต่เขาก็แบบ เขาดุนะเป็นคนดุมากแล้วก็แบบชอบชอบตีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยแบบสนใจคนอะไรมากนะก็เขาก็แบบไม่ค่อยแคร์เลยอย่างเช่นแบบ ผมไม่ตั้งใจเรียนเขาก็จะแบบปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนแบบ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะแล้วก็แบบทำคะแนนไม่ค่อยดีด้วยชอบเหม่อเหม่อมองอากาศอะไรอย่างเงี้ย ก็จนแบบพ่อผมเขาแบบว่า เห็นผลการเรียนผมไม่ดีแล้วเออจำเป็นต้องแบบไปเรียนไปเรียนพิเศษที่บ้านของคุณครูเขาคนนั้นอ่ะ ก็พอไปถึงแล้ว ก็สวงสวัสดีครูเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูเขาก็ เอาข้าวมาเสิร์ฟให้ <laughs> ก็ก่อนเสิร์ฟเขาก็มีถามอยู่ว่าแบบหิวข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมเพิ่งผมก็เลยเห็นถึงความแบบความรักความห่วงใยของครูที่มีให้ อะไรอย่างเงี้ยก็เลย คิดมาตลอดว่าเอ้ยเดี๋ยว นะครูครูเขาต้องนิสัยแบบนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาแบบนิสัยแบบเปลี่ยนไปอะไร เขาแบบเป็นคนดี กว่าที่ผมคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นคนเดียวที่แบบว่าสอนผมแบบใช้แบบคัตเตอร์ในการเหลาเหลาดินสอตอนนั้นผมอยู่แค่ปสองยังทำอะไรไม่เป็นเลย ผมก็เป็นแค่เด็กอมมือคนนึง จนแบบเขาสอนให้ผมแบบเรียนเก่งขึ้นได้ อันนี้ผมผมคือแบบไม่ได้ชอบเขาเลยนะ คือ ผมไม่ได้ชอบเขาแต่ผมรักเขาอะรักที่เขาเป็นครูอะไรเงี้ยเขาเขามีตีบ้างมีดุบ้าง แต่ผมไม่เคยเกลียดเขาอะนะ นั่นแหละครูในดวงใจผม
เข้าใจไหมที่เขาดุเขาตีเข้าใจเขาไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจว่า
เฮ้ย
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าเขารักผม
เขาต้องการให้เรา
เขาต้องการให้เราเก่ง
อืมทั้งทั้งที่ดุที่ตีคุณคุณก็เข้าใจเหรอ
ไม่ ก็ ก็ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวเขาแบบเหมือนแบบมีอะไรสอดแทรกมาด้วย
อืมคือเขาสอน
ใช่
คือโดยสรุปก็คือที่ปลื้มที่เข้าใจครูที่ยกให้ครูคนนี้เป็นครูในดวงใจเนี่ยก็คือ เพราะว่า ก็คือเพราะว่าอะไร
เพราะว่า ครูเขาไม่เหมือนกับครูคนอื่น มีแต่ทำร้าย แล้วก็ ก็มีสอนเนี่ยแหละแต่ว่าเขาจะทำร้ายมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครูคนนี้เขาไม่เหมือนใครเลย
อืม
และยกให้เป็นที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่งในดวงใจของเด็กชายแดงครับ ครูคนนี้ชื่อว่าคุณครู
ชุติมาครับ
คุณครูชุติมา แห่งโรงเรียน
ประชาอุทิศจันทอนุสรณ์
อยู่ที่
เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับ
นี่คือเด็กชายแดงครับ ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อสรัญญพงศ์
สรัญพงศ์ดีวันปวยสองช่างศิลป์
ดีวันไหนครับ ช่างศิลป์